กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนผูกบัญชีพร้อมเพย์รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกับเฟสที่หนึ่งเฟสที่สอง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ล่าสุดนะครับอัปเดตเรื่องของเงินดิจิทัลซึ่งหลายคนรออยู่ อัปเดตเรื่องนี้กันนะครับ ทางด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่าตอนนี้กลุ่มนี้อยู่ในการพิจารณาเงื่อนไข นะครับและจะใช้เงื่อนไข สำหรับการเปิดลงทะเบียนใหม่ว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงเวลาไหน และจะใช้เงื่อนไขอะไร วัดว่ากลุ่มนี้ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดให้ลงทะเบียน ประชาชน สามารถเดินทางไปลงทะเบียน <coughs> ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของทางรัฐบาล ดังนี้ ซึ่งแน่นอนครับจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านสามธนาคารของรัฐซึ่งก็ได้แก่ธนาคารออมสินธนาคาร อาคารสงเคราะห์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและเปิดอีกหนึ่งช่องทางนะครับคือไปรษณีย์ไทยนั่นเอง ซึ่งโดยจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้ หลังจากลงทะเบียนเสร็จต้องตรวจสอบการไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะเช็คไปที่ นะครับ Data ว่าย้อนหลังกี่เดือน และต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ โดยถ้าไปลงทะเบียนและตามบัญชีของคนที่ลงทะเบียนไม่มีการใช้ Data เกิน ห้าร้อย เอ็ม บี ในรอบสามเดือนย้อนหลัง ถ้าไม่เกินจำนวนนี้ก็แสดงว่าไม่มีสมาร์ทโฟน แต่ถ้าทั้งหมด ต้องรอการพิจารณา ในครั้งสุดท้ายอีกครั้งที่จะมีการประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่น่าจะ ปลายเดือนนี้หรือเดือนนี้ไม่เกิน นะครับซึ่งเผ่าภูมิโรจนสกุลก็แจ้งเพิ่มเติมว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะมีแนวโน้มสูงมาก ที่จะได้รับเป็นเงินสดแต่การรับเป็นเงินสดนั้น ต้องเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เหมือนกับการรับเงินสดเฟสที่หนึ่งกลุ่มเปราะบางที่ผ่านมาและเฟสที่สองกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพราะว่ารัฐบาลจะโอนเป็นเงินสดสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ส่วนจะได้เงินเมื่อไหร่นั้น ตอนนี้ต้องเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าและเปิดลงทะเบียนประชาชนก่อน ขณะนี้มี สาม ไทม์ไลน์ รัฐบาลกำลังกำหนดความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและวุ่นวาย ถือว่าเป็นข่าวดีล่าสุดนะครับ เป็นความคืบหน้าล่าสุดสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นไปได้สูงมากที่จะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เหมือนกับเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองที่ผ่านมา เป็นความคืบหน้า หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามรับชม หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญในการนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุด อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ